เอาละครับพวกเราสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนะอยู่กับผมนะครับนะ Dekungcaster TV นะครับนะ ก็ตอนนี้นะครับนะเราอยู่ใน map Arsenal นั่นเองนะครับนะไม่ใช่ Arsenal ที่เป็นคุกกี้นะไม่ใช่อันนั้นนะเฮ้ยก็เป็น map Arsenal ที่มันเอาไว้ยิงกันนะครับนะก็ท่านผู้ชมก็น่าจะเคยเล่นผ่านๆมาบ้างแหละนะก็ เดี๋ยวลิงก์ map ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับนะพอคุณเข้ามาแล้วนะครับนะคุณก็จะอยู่หน้าเมนูหลักตรงนี้นะครับนะก็ทำการกดเริ่มเล่นไปเลยนะครับนะ โอเค ก็อันดับแรกนะครับนะคือเราต้องหาไก่นะครับนะใช่ครับคุณได้ยินไม่ผิดหาไก่นะครับนะ ประหนึ่งจังหวะนี้ก็ระวังไอ้พวกบ้าพวกนี้ด้วยนะระวังไอ้พวกบ้าพวกนี้ด้วย เอื้อ ไม่นะเราต้องหาไก่นะครับนะแล้วก็ทำการฆ่ามันทิ้งซะ อันหนึ่งเอ้ยนี่ไงไก่ไก่ไก่ยิงยิงยิงไก่ไก่ไก่โอเคฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับนะ มีอีกไหมมีอีกไหม มองซ้ายมองขวา ไก่มันอยู่ไหนบุตรปะ ไก่ไก่ไก่จังหวะนี้กูขอฆ่ามึงด้วยอ้าวไม่ตายอีกอ่ะเยี่ยม ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเสียงเหมือนคนร้องไห้โอ้โหไม่ตาย โอ้จบแล้วโอ้เด็ด ยังไงเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเหมือนเจอไก่แล้วเหมือนเจอไก่แล้วเมื่อกี้ อยู่ตรงสะพานอะ confirm โอ้มึงมาทำไมชะตาขาดแล้วชะตาขาดแล้วกูนี่แหละชะตาขาดตาย สรุปนี่กูจะมาเล่นยิงปืนหรือจะมาเล่นทำอีเวนต์มาเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอันนึงกูขอทำอีเวนต์ก่อนเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเจอไก่นะเฮ้ย ไก่อยู่ไหนวะ ไก่จ้านั่นไงกูเจอยิงฮันแน่ไม่มีใครยิงไก่เลยไอ้เหี้ย กูยิงเองก็ได้กูยิง โอ้ไอ้เหี้ยไก่ตัวใหญ่ ก็ทำการฆ่าไก่ให้ตายนะครับนะคือเราต้องฆ่าไก่ให้ตายนะครับนะคือเราสามารถให้คนอื่นมาช่วยฆ่าได้นะครับนะคือไอ้ไก่นี่แม่งโหดมากคือมันสามารถ get one shot ทุกคนได้แหละขอย้ำว่า get one shot ทุกคนได้นะครับนะ ก็ให้เราทำการฆ่าไก่ไปเรื่อยๆนะครับนะจังหวะนี้เดี๋ยวผมขอทำการเร่งความเร็วคลิปนะครับนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะ โอเค นี่ไงเราฆ่าไก่ได้แล้วมันก็จะ drop อันนี้นะครับนะนี่ทำการเก็บเลยนะครับนะคือเราเก็บได้แค่หนึ่งอันนะ เก็บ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 ดิหรือให้ยิงวะ ให้เก็บ นี่แหละ achievement เด้งขึ้นมาแล้วนะครับนะก็ถ้า achievement มันเด้งขึ้นมาก็แสดงว่าคุณได้หัวไก่แล้วนั่นเองนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ ก็มีแค่นี้แหละครับนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ บายจ้า เย้
อะไรอะ ทอดไข่ ทำไมไข่แดงแตก น้ำมันเยอะ